โทนี่โดนขุดอ้างรักธรรมชาติแต่ใส่แบรนด์เนมเข้าป่า กำลังเป็นกระแสมากมายเลยสำหรับเจ้าพ่อแฟชั่นอย่างโทนี่รากแก่นนักแสดงชื่อดังที่ออกมามีประเด็นหนักในช่วงนี้ซึ่งล่าสุดประเด็นของหนุ่มโทนี่นั้นยังไม่จบเพียงเท่านั้นได้มีชาวเน็ตหลายคนออกมาพูดถึงเรื่องไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของเจ้าตัวที่ดูเหมือนจะหันมาสนใจและใส่ใจการอยู่ใกล้ชิดกับธรรมชาติปลูกต้นไม้ขี่มอเตอร์ไซค์สร้างบ้านหลังน้อยปลูกผักกินเองแต่ก็ได้มีชาวเน็ตมองว่าในความเป็นจริงหนุ่มโทนี่ไม่ได้ตัดขาดทุนนิยมแบบเด็ดขาดเช่นบ้านที่เขาใหญ่ท่ามกลางธรรมชาติราคากว่าสิบล้านบาทอุปกรณ์เดินป่าแคมปิ้งของซูพรีมที่ราคาไม่ใช่น้อยๆเต็นท์ราคา หกหมื่นห้าพัน บาทตู้เย็นกลางป่าที่ราคาหลักแสนโต๊ะปิงปองที่ต้องอาศัยการนำเข้าราคาร่วมหลักแสนและยังไม่รวมอุปกรณ์ในการเข้าป่าอีกต่างๆมากมายที่เห็นราคาแล้วถึงกับต้องปาดเหงื่อกันเลยทันทีซึ่งหลายคนนั้นก็ได้ตั้งคำถามกันว่าโทนี่รักธรรมชาติจริงๆหรือไม่และต้านทุนนิยมจริงๆหรือไม่เพราะไลฟ์สไตล์ดูขัดกันเป็นอย่างมากอย่างไรก็ตามรอทางหนุ่มโทนี่ออกมาชี้แจงกันอีกที